สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนทำเมนูเครื่องดื่ม Ice Nescafe Orange Coffee ครับ
เปิดสูตรสร้างอาชีพกับ Nestle Professional กับเมนูเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Iced Nescafe Orange Coffee กาแฟฟิวชั่นที่กำลังมาแรงครับ
เป็นการผสมผสานระหว่างตัว Nescafe Barista และ Nestle Fruit Time รสส้มให้ทั้งความเข้มจากกาแฟและความสดชื่นจากรสส้มเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบความแปลกใหม่และเป็นที่นิยมในย่านออฟฟิศเดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมๆกันครับสำหรับเมนูนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับนั่นก็คือส่วนของตัวน้ำส้มและก็ส่วนของช็อตกาแฟนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวน้ำส้มกดน้ำร้อนเศษ1/4ของถ้วยนะครับตามด้วยตัว Nestle Fruit Time รสส้มนะครับ2ช้อนโต๊ะตัวนี้จะละลายง่ายและที่สำคัญเนี่ยรสชาติของเครื่องดื่มเราจะคงที่นะครับ พักไว้นะครับแล้วตามด้วยช็อตกาแฟกดน้ำร้อนไปที่เศษ1/4ของถ้วยเหมือนกันตามด้วยเนสกาแฟบาริสต้านะครับ2ช้อนชา ก็ได้ครบทั้ง2ส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันวิธีของการจัดเสิร์ฟนะครับตัวนี้เพื่อให้เขาแยกชั้นได้ดีนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของน้ำส้มลงไปก่อนโดยที่เราจะเติมน้ำแข็งไปที่ครึ่งแก้วนะครับ ตามด้วยส่วนผสมของน้ำส้มนะครับที่เราเตรียมไว้เหตุผลที่ไม่ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเพื่อให้การแยกชั้นของตัวน้ำส้มและกาแฟเนี่ยมันแยกตัวกันชัดเจนเราจะได้เห็น layer ที่ชัดหลังจากนั้นก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับราดด้วยช็อตกาแฟที่เราเตรียมไว้ ตกแต่งด้วยชิ้นส้มอันนี้จะช่วยสร้างมูลค่าของเครื่องดื่มให้ดูน่ารับประทานแล้วก็มีราคามากขึ้นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูเครื่องดื่ม Ice Nescafe Orange Coffee จากกาแฟดำเดิมๆที่อร่อยอยู่แล้วเพิ่มเติมมิติของรสชาติและความน่าสนใจด้วย Nestle Fruit Time รสส้มกลายเป็นกาแฟส้มที่อร่อยแก้วนี้ครับ เรามาดูต้นทุนของเมนูเครื่องดื่ม Iced Nescafe Orange Coffee แก้วนี้กันนะครับ ราคาต้นทุนไม่รวมของตกแต่งนะครับ อยู่ที่ทั้งหมด 8 บาท ถ้าตกแต่งด้วยชิ้นส้มแบบนี้นะครับ เราแนะนำขายให้อยู่ที่ 35 บาทถึง 40 บาท ใครอยากให้เราสอนเมนูเครื่องดื่มอะไร หรือใครมีเคล็ดลับอะไรดีๆที่ใช้ที่ร้านอยู่แล้ว สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ
หากสนใจอยากเปิดธุรกิจใหม่ หรือสนใจซื้อผลิตภัณฑ์เนสเล่โดยตรงกับเรา สามารถกรอกข้อมูลให้ทีมงานขายเราติดต่อกลับไปได้ เข้าไปที่เว็บไซต์ nestleprofessional.co.th หรือกดจากลิงก์ในแคปชั่นเพื่อไปหน้ากรอกแบบฟอร์มได้เลย ทีมงานของเราพร้อมให้คำปรึกษาคุณอย่างมืออาชีพ